Giftพาเที่ยวมุ่งหน้าเข้าสู่ Impact Arena เมืองทองธานี ครั้งแรกกับการชมคอนเสิร์ต เจ็ด ชั่วโมงเต็มๆ คอนเสิร์ตยุค เก้าสิบ แห่งปีกับ เก้าสิบ คูณสอง Super Concert นี่คือปรากฏการณ์ครั้งใหม่ที่จะกลายเป็นตำนานครับ สนุกไปกับ ห้า คู่ซูเปอร์สตาร์ไม่ว่าจะเป็นนูโว ต้องบอกว่าพี่ก้องโอ้โหหล่ออมตะจริงๆ และนักร้องสาวเป็นนักร้องที่ไม่ค่อยตรงเวลาทำไมอ่ะ มาช้า มาช้า
เสียงปรบมือให้กับมาชานูโวหน่อย
และคู่อื่นๆครับ เจเจตลิน คริสติน่า โบสุนิตา พลพล
คนเดินถนนคนหนึ่งมันจะทำเธอซึ้งเธอเป็นสุข
มอสปฏิภาณทาทายัง แอมสวรักษ์ดาอินคา นอกจากนี้ยังมี special guest เกตเกตตุ้ยธีรพัฒน์ อ้อมสุนิสา มิสเตอร์ทีม ไทยธนาวุฒิ และยายินยา เฮ้ย ยาลินดา ต้องบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ยาวนานมาก แต่พวกเราดันร้องได้ทุกเพลง สิ่งที่ได้จากคอนเสิร์ตครับ คือความสุขล้วนๆ ความประทับใจ การได้ย้อนวัยตัวเองกลับไปเป็นบ่าวแวงสาวแวงกันอีกครั้ง และนี่คือ เก้าสิบคูณสอง Super Concert ปรากฏการณ์คู่กันมันคูณสอง
ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้